มองแบบวิเคราะห์ของคุณพิชิตชัยมงคลว่าโอ้โหเอาคุณพีระพันธุ์มาดูตรงนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นกันชนระหว่างทักษิณกับกลุ่มของกปปสแล้วก็พันธมิตร เอาคุณพีระพันธุ์มาดูตรงนี้เหมือนกับมาพูดก็พูดเหมือนกับให้ให้คุณพีระพันธุ์มาตายแทนเลยอ่ะ ก็ว่าได้นะฮะ คือเรื่องนี้คุณพีระพันธุ์จะตัดสินใจอะไรยังไงเนี่ยมันมันจะถูกจับจ้องมองเป็นพิเศษนี่ฮะ
มันมันมองได้สองแง่นะท่านผู้ชมฮะในแง่ถ้าไล่จากคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะที่ถูกย้ายไปไม่ได้ถูกย้ายถูกเปลี่ยนบทบาทการกำกับจากกระทรวงนี้ไปกระทรวงหนึ่งนะครับก็มองว่าสมศักดิ์ก็ทำทุกอย่างสำหรับคนที่อยู่บนชั้นสิบสี่เรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
เรียบร้อยแล้วก็ย้ายซะนะฮะเปลี่ยนหน้าที่ซะ
อืมอืม อืม
ไม่ต้องดูแลกระทรวงยุติธรรมแล้วไปดูแลกระทรวงสาธารณสุขอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าเอ่อถ้าให้สมศักดิ์อยู่คุมกระทรวงยุติธรรมต่อไปเกรงว่าจะยิ่งล่อให้สังคมเนี่ยยิ่งจับตาดูนะคนบนชั้นสิบสี่มากขึ้นก็เอามาตอนนี้ก็คุณพีระพันธุ์จะทำอะไรได้ในเมื่อสมศักดิ์ทำไปหมดแล้ว
อืมอืม
ใช่ไหมมันเข้าตามกรอบบทก็ได้
อืม
เข้าตามระเบียบของราชทัณฑ์ใหม่ทักษิณจะเข้ากรอบนี้ก็ได้คุณพีระพันธุ์มาจะไปรื้อออกอ่ะมันก็ไม่ได้นะใช่ไหมจะมีอะไรให้ทำอ่ะ
ครับ จากคำสั่งของนายกรัฐมนตรีนะฮะเรื่องของการมอบหมายงานให้กับรองนายก สองคน
อืม
คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะฮะจากที่เคยดูแลกระทรวงยุติธรรมก็ไปดูแลกระทรวงสาธารณสุขนะฮะคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคก็เข้ามาดูแลกระทรวง ยุติธรรมด้วยตำแหน่งท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วยเรื่องนี้เนี่ยก็มีการมองกันนะครับว่าตอนแรกมองเผินๆอาจจะเหมือนว่าลงโทษคุณสมศักดิ์ด้วยให้สัมภาษณ์เหมือนกับสายล่อฟ้า
อืม
แล้วนักโทษชายทักษิณจะซวยไปด้วยเพราะกระแสของการที่ทักษิณนอนติดเตียงอยู่ที่โรงโรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่มันเนิ่นนานมาก
อ่าใช่
ก็เลยมีการโยกย้าย ในการดูแลกระทรวงแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยการที่เอาคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ย มาดูแลในเรื่องนี้เนี่ยตามภาษาเขาเหมือนกับว่ารับเผือกร้อน รับเรื่องร้อนไปเลยนะ
อืม
เราก็รู้ว่า คุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ย รวมไทยสร้างชาติ
อ่า
ก็ฝั่งของลุงตู่เดิมอ่ะ นะฝั่งของลุงตู่เดิมแล้วก็เป็นคนที่ภาพของคุณพีระพันธุ์เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับระบอบทักษิณนะ
อืม
พูดก็พูดนะแต่ไหนแต่ไรมา
อืม
คราวนี้เนี่ยมาอยู่ในรัฐบาลนี้ก็โอเคเข้าใจได้ แต่ทีนี้เนี่ยต้องมาดูกระทรวงยุติธรรม กำกับดูกระทรวงยุติธรรมแล้วแล้วตอนนี้มันกำลังมีเรื่องของนักโทษชายทักษิณชินวัตรที่ใช้อภิสิทธิ์ของตัวเองไม่ยอมเข้าไปสู่ในเข้าไปอยู่ในเรือนจำมาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นเวลาโอ้โหเกินกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันเข้าไปแล้ว ก็มีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาอย่างคุณพิชิตชัยมงคลนะครับแกนนำของคปท.โพสต์นะครับว่าภารกิจ อยากรู้ภารกิจของรองพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคที่เข้ามาคุมกระทรวงยุติธรรมก็ให้ย้อนดูภารกิจของรองวิษณุเครืองามในยุครักษาการรัฐมนตรียุติธรรมปลายรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ พาทักษิณกลับไทย รองพีระพันธุ์ก็คงพายิ่งลักษณ์กลับไทยเช่นกัน รัฐบาลเศรษฐาจำเป็นต้องมีเนติบริกรมารับใช้ก็ยืมมือรองพีระพันธุ์ดาวรุ่งฝ่ายของพลเอกประยุทธ์มารับเผือกร้อนตระกูลชินวัตรเลยยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวหนึ่งพายิ่งลักษณ์กลับไทย สองให้พีระพันธุ์ดาวรุ่งของอีกพรรคมาตายแทน รวมทั้งรองพีระพันธุ์มีมวลชน มาทางกปปส และแม่ยกพันธมิตรแม่ยกพลเอกประยุทธ์จำนวนหนึ่งซึ่งเป็นกันชนให้ตระกูลชินวัตรได้เป็นอย่างดีคปท.ไม่ได้ยึดติดกับตัวบุคคลเราเดินตามหลักการความถูกต้องไม่มีหวั่นไหวครับ
อืม
นี่อันนี้ มองแบบวิเคราะห์ของคุณพิชิตชัยมงคลว่าโอ้โหเอาคุณพีระพันธุ์มาดูตรงนี้เนี่ย เหมือนกับเป็นกันชนระหว่าง ทักษิณกับกลุ่มของกปปสแล้วก็พันธมิตร
เออ
เอาคุณพีระพันธุ์มาดูตรงนี้เหมือนกับ แหมพูดก็พูดเหมือนกับให้ ให้คุณพีระพันธุ์มาตายแทนเลย ก็ว่าได้นะฮะ คือเรื่องนี้คุณพีระพันธุ์จะตัดสินใจอะไรยังไงเนี่ยมันโอ้โหมันจะถูกจับจ้องมองเป็นพิเศษโดยเฉพาะจากฝั่ง
อืม
ที่เป็นกองเชียร์ของคุณพีระพันธุ์เองตั้งแต่กปปสแล้วก็ทางฝั่งของพันธมิตร
อืม มันมันมองได้สองแง่นะท่านผู้ชมฮะในแง่ถ้าไล่จากคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะที่ถูกย้ายไปไม่ได้ถูกย้ายถูกเปลี่ยนบทบาทการกำกับจากกระทรวงนี้ไปกระทรวงหนึ่งนะครับก็มองว่าสมศักดิ์เขาทำทุกอย่างสำหรับคนที่อยู่บนชั้นสิบสี่เรียบร้อยแล้ว
นี่นะฮะ อืม
เรียบร้อยแล้วก็ย้ายซะนะฮะ
อืม อืมอืม
เปลี่ยนหน้าที่ซะไม่ต้องดูแลกระทรวงยุติธรรมแล้วไปดูแลกระทรวงสาธารณสุขอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าเอ่อถ้าให้สมศักดิ์อยู่คุมกระทรวงยุติธรรมต่อไปเกรงว่าจะยิ่งล่อให้สังคมเนี่ยยิ่งจับตาดูนะคนบนชั้นสิบสี่มากขึ้น
อืม
ย้ายซะดีกว่าหรือเปลี่ยนหน้าที่ซะดีกว่า
อืม
เออไม่ต้องให้สมศักดิ์ยุ่งแล้ว พูดยิ่งตอนหลังพูดทุกวัน
อืม
ยิ่งพูดคนก็ยิ่งจับจ้องมองดูและวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงคนที่อยู่บนชั้นสิบสี่
อืม
ฉะนั้นวิธีที่จะทำให้คนคนนี้นะฮะสงบปากสงบคำคือให้ไปดูกระทรวงอื่น
อืม
ไม่ต้องมายุ่งกระทรวงนี้ และฮะเอากระทรวงนี้ ไปให้คนในพรรคอื่นดูเลย ใช่ไหมเออเหมือนกับพร้อม
อืมอืม
คนในพรรคอื่นไม่ใช่เป็นคนของเพื่อไทยนี่
อืม
ก็พร้อมคุณพีระพันธุ์จะตรวจสอบยังไงก็เอาเลย
เอ
เออ
อ
มันมองได้สองแง่
แล้วดันเป็นคุณพีระพันธุ์ซะด้วยนะ
เออคุณพีระพันธุ์ท่านก็เป็นก็ก็เป็นผู้พิพากษาเดิมใช่ไหมท่านก็รู้เรื่องของกฎหมายเรื่องกระทรวงยุติธรรมอย่างดีแหละฮะ
อ่า มือกฎหมาย
นี่ ก็เอามาตอนนี้ก็คุณพีระพันธุ์จะทำอะไรได้ ในเมื่อสมศักดิ์ทำไปหมดแล้ว
อืมอืม
ใช่ไหมมันเข้าตามกรอบหมดก็ได้
อืม
เข้าตามระเบียบของราชทัณฑ์ใหม่ทักษิณจะเข้ากรอบนี้ก็ได้ไง คุณพีระพันธุ์มาจะไปรื้อออกอ่ะมันก็ไม่ได้แล้ว
ครับ
ใช่ไหมจะมีอะไรให้ทำอ่ะ
อืม